วันพุธน้องยังทักพี่หนูนาอยู่เลย วันที่น้องสมพ่อน้องงานศพพ่อน้องสมเจตน่ะ พี่หนูนาก็ไปให้กำลังใจน้องเจตใช่ไหมน้องก็พี่หนูนาหวัดดีค่ะน้องธนันพรหวัดดีจ้ะพี่หนูนาหวัดดีค่ะอย่างนั้นอย่างนี้น้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิม พอมาพอตื่นขึ้นมาอีกวันบอกว่าน้องเสียก็ใจหายใจไม่ดี แล้วทีเนี้ย พอไปเห็นน้องเดย์น้องเดย์ Channel นี่แหละน้องไลฟ์สดไงไปงานศพโอ้พี่หนูนาใจสลายอ่ะทุกคนหวัดดีค่ะหวัดดีน้องนกทุกคนนะคะใจสลายมันมันทำให้หดหู่หัวใจ มันทำให้ความรู้สึกแบบว่า บางทีมันทำให้เรา มันคิดได้อ่ะ เอาน้องน่ารักเคยอ่าคุยกับน้องอ่าน้องเป็นคนอ่าสวนสวนอะไรนะสวนหวาขึ้นอ่า story ใช่ใช่ขึ้นขึ้น StreamYard ใช่ไหมหวาน้องเป็นคนที่น่ารัก น้องน่ารักน้องเป็นคนน่ารักน้องเป็นคนดีมากๆเลย พอ พอพอเห็นน้องเดย์เนี่ยขอโทษนะเดย์พี่บางทีพี่อาจจะน้องอาจจะไม่พอใจหรือพอใจพี่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าคือก้าวล่วงด้วยด้วยการที่เอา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 ชื่อมาออกสื่อเนาะเพราะว่า คือ มันทำให้เราหดหู่มันทำให้เราคิด ปงอ่ะปงหลายๆอย่างแล้วก็ เสียใจ แล้วทีเนี้ยอ่ะพอเห็นน้องเอาตรงๆนะขอโทษน้องหวานใจด้วย พอเห็นหวานใจมาทักก็ร้องไห้เนี่ย คือน้ำตาทั้งเราไม่เห็นหรอกเราก็ไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นเราหรอกแต่ความรู้สึกนั้นมันมันมันสื่อให้เห็นภาพเลยว่า เราเสียใจน่ะเราเสียใจเราร้องไห้นะ อย่างหวานใจนี่พี่จะเอาตรงๆนะ ถึงแม้ว่า เราเคยน้อยหมกน้อยใจกับน้องต่างแล้วก็มากระแทกกระแนะกระแหนกันอันนี้อ่าอันนี้คือความน้อยหมกน้อยใจการที่เราต่างคนต่างความคิดเห็นนั่นแหละอ่ามันก็ไม่ถูกใจกันหรอกแต่พอเห็นน้องร้องไห้แล้วทักเราเนี่ย เรานั่งอยู่ เรานั่งพี่หนูนานี่นั่งดูอยู่อยู่หน้าจอพี่หนูนาก็ร้องไห้นะคือความรู้สึกที่มัน คือมันทุกอย่างมันมันหลุดออกไปจากตัวพี่หนูนาหมดเลยความรู้สึกที่ว่า มันไม่มีความรู้สึกโกรธไม่มีความรู้สึก อะไรกับน้องๆทุกคนเลยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำไมเราอ่าว่าไงเจ้าแสมเดี๋ยวก่อนนะพี่หนูนาอย่าคิดมากอ่าเรื่องอะไรนะเรื่องแบบนี้อ่าไม่มีใครคิดมากหรอกครับอ่าเป็นความรู้สึกอ่าเท่าอ่าเท่ามาก ปากใจใช่ใช่คือทุกคนนั่นแหละอย่างน้องหวานใจพอบอกพี่หนูนาก็ร้องไห้อ่ะมันมันทั้งทั้งที่เราไม่ได้คุยหลังบ้านแต่มันเป็นความรู้สึกไงไงแซมนะคือรู้แล้วเลยว่าหวานใจนี่ร้องไห้อย่างหนักเลยพี่ก็น้ำตาไหล พี่ก็น้ำตาไหลด้วยคือมัน เอาจริงๆนะ ถ้าน้องเป็นคนที่ไม่น่ารัก อาจจะสื่อสารไม่ได้กับทุกคน แต่ด้วยความรู้สึกที่ว่าเด็กคนนี้ผู้หญิงคนนี้น้องคนที่เสียไปเนี่ย เขาเป็นคนดีจริงๆกับทุกคน กับทุกคน เขาเขาอยู่ได้กับทุกคน ไม่มีพิษมีภัยกับใคร มันทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ย หลุด หลุดเลย หลุด คำว่าหลุดนี่คือหลุดด้วยความโกรธ ด้วยความที่ไม่เข้าหมกเข้าใจ ด้วยความที่มันทำให้พี่หนูนาคิดได้ว่า แล้วกูมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องกูเนี่ย อ้าว ถึงแม้ว่าเขาจะ จะ จะยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ความรู้สึกเราไง พี่หวานใจเป็นคนน่ารัก อ่า ยิ่ง อ่า ได้ยินข่าวจากช่อง อ่า พี่อ้วน อ่า ว่าพี่ อ่า สองคน อืม นั่นแหละ คือถามว่า ถามว่าได้เคลียร์ใจกันไหม ไม่ได้เคลียร์นะ แซมยังไม่ได้เคลียร์ เพียงแต่ว่า คือมันความรู้สึกอ่ะ มัน มันทำให้เรารู้เลยว่า คือมัน มัน มันหลุดออกไปเลยอ่ะ ความอะไรที่มันมีอยู่ค้างคาในใจ ความรู้สึกที่ ที่วันเนี้ย ที่ ที่น้องก็ร้องไห้ทักเรา เราก็ทัก แล้วพี่หนูนาก็จะมองเห็นภาพเลย ว่าหวานใจเป็นคนยังไง เราอยู่กับเขา เรารู้เขา เรารู้จักเขาดีอย่างเงี้ย แล้วเขาอยู่กับเรา เขาก็รู้จักเราดี คือไม่ได้ ไม่ต้องมา มา มาอธิบายว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง มันจะรู้กันสองคน เพราะเราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันมา เราคบกันมาอย่างเงี้ย มาอธิบายตรงนี้มันไม่มีใครเข้าใจหรอกความรู้สึกนั้น แต่มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่หนูนานะ ปงนะทุกคนขอโทษนะ อ่า ที่ไม่ได้ทักหลายๆคน ปง ปงแบบไหน อันนี้ความรู้สึกของพี่เอง บ๊อบสวัสดีจ้ะ คือทำไมกูต้องมาทะเลาะกับพี่กับน้องกู ทำไมกูต้องมา เป็นแบบนี้กับพี่กับน้องกูที่ผ่านมา เพราะอะไรเป็นทำไมทำไมต้องมามามาอยู่ตรงนี้มาอันนี้คือคิดไปร้องไห้ไปอ่ะคิดไปคือไม่ไม่ได้ว่าคิดไปนี่เพราะว่าสำนึกสำนึกผิดนะแต่ว่าคิดไปว่า มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วก็ ไม่รู้สิความรู้สึกอ่ะอืมก็ขอโทษน้องๆด้วยที่หยิบยกอะไรขึ้นมาพูดโดยที่แบบไม่ก็มันมันมันอธิบายไม่ถูกอะแซมมันมันอธิบายไม่ถูกมันมันบอกไม่ได้ อย่างเดย์อย่างเงี้ยอย่างน้องเดย์อย่างเงี้ย ถามว่าเราทะเลาะกันไหมเราก็ทะเลาะกันเพราะความเห็นต่าง อ่าความคิดเห็นต่างแต่พอมาวันเนี้ยพอพอเห็นน้องไปงานงานศพของน้องเนี่ยน้องน้องที่เสียนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในใจพี่อะไรก็ตามมันหลุดออกไปจากใจพี่หมดเลยไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรที่อยู่ในใจของค้างคาใจอ่ะคือมันมีแต่ความแบบว่า ไม่รู้อ่ะมันพูดไม่ได้อ่ะแสมน้องอ่า น้องดวงแขหวัดดีค่ะ ทุกคนหวัดดีนะคะ คือมันเป็นไม่รู้สิ มันเป็นความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะ ล้านนาหวัดดีค่ะ จริงๆนะ ถ้าพูดไปวันเนี้ย มันเป็นเป็นอะไรที่พวกเราไม่น่ามาอยู่จุดนี้เลย มันเป็นอะไรที่เราได้อะไรจากตรงนี้ ได้มิตรภาพเหรอ มิตรภาพเหรอ มิตรภาพที่ดี หรือได้ศัตรูประมาณเนี้ย หมูตุ๋นหวัดดีจ้า ทุกคนหวัดดีนะคะ วันนี้พี่หนูนาก็ต้องขอโทษทุกคนนะ อาจจะขึ้นมาพูดเรื่องอะไรที่แบบว่า มันเป็นขอพูดแบบในความรู้สึกพี่หนูนา มันออกจากใจคือเราอาจจะ มันอาจจะไม่ได้อรรถรสหรอก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันออกจากใจจริงๆ ได้อะไรจากตรงนี้ทำให้พี่หนูนาปลงอ่ะ อ่า หวัดดีจ้าน้องบูม หวัดดีนะคะ หวัดดีทุกคนเลยนะคะ หวัดดีพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ มันเป็นอะไรที่ พี่เชื่อนะ ว่าน้องน้องเอ่ยชื่อน้องที่เสียได้ไหม เราเราเรา มันจะเหมือนกันลบหลู่หรือเปล่า เออ ไม่รู้นะ แต่ว่า น้องแก้วอ่ะ ขออนุญาตนะคะ น้องแบบ คงเป็นคนที่มีบุญมากๆอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีงามมากๆ มันทำให้พี่ มันทำให้พี่หนูนาคือ ไม่รู้สิ ไม่รู้ความรู้สึกแบบ มันไม่มีอะไรค้างคาใจกับทุกคนเลย มันหลุดออกไปหมดเลยอ่ะ เออ เจ้านายหวัดดีค่ะ คือช่วงช่วงยิ่งเมื่อเช้านี้ยิ่งคิดมากนะ เมื่อเช้านี้ยิ่งคิดมากว่า นี่แหละคืออนิจจัง มันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วชีวิตพวกเราเนี่ยมาอยู่จุดนี้มาอยู่ตรงนี้ หลายคนที่เขาปล่อยวางได้ หลายคนที่เขาถอยออกไปจากตรงนี้ พี่หนูนาเนี่ยเมื่อเช้าทำให้พี่หนูนาเห็นว่าเขาคงมีความสุขอะ เหลือแต่คนที่เป็นทุกข์อะที่อยู่ตรงนี้ จริงไหมคะ เหลือแต่คนที่ยังเป็นทุกข์ยังปล่อยยังปลดปล่อยไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือความรู้สึกพี่เองนะแสม คือมันเป็นความรู้สึกของพี่เองอ่ะหัวข้อใจอะไรนะใจให้คุณแม่เลยว่าซั่นว่า อ่า ก็ไม่รู้ไม่คือมันมันนึกอะไรไม่ออกไง มันนึกอะไรไม่ออก คือมันไม่รู้อ่ะ มันพูดไม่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 รู้จะพูดยังไงแบบไหนอะความรู้สึกคือมัน มันทำให้เราคิดได้นะบางครั้งอะมันก็ทำให้เราคิดได้ พี่หนูนางไม่ใช่ว่าคนจะแบบปากพี่หนูนางงี้ก็จริงนะ แต่ถ้าใคร ถ้าใครได้สัมผัสพี่หนูน่ะ ถ้าพูดไปแล้วคือจบเลยนะ ไม่ได้เอามาเอาโกรธคาดแค้นอะไรไม่มีนะ แต่เวลาพูดพูดเลยอ่าแต่อ่ามันไม่รู้อ่ะ พูดไม่ไม่เป็นอ่ะ เราแค่อ่าดีแทน นั่งฐานพอค่ะ อย่าโจมตีกันเองเลย ใช่ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละ เออ พี่ พี่มัน มันทำให้ พี่ก็ลงไปนะ อ่า พี่ลงไป น้องก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ไม่มีใครว่าอะไรพี่ ทุกคนก็ทักทายพี่นะ หลายคนก็ทักทาย อืม ลงไปที่ไหนพี่หนูนา ลงไปช่องน้องเดย์ น้องก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าน้องก็ให้เกียรติเรา แล้วก็ให้ ก็คงจะดีใจว่าทุกคนถึงแม้ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ไม่เข้าหมกเข้าใจกัน แต่วันแบบนี้ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันไง ทุกคนทักทายพี่หนูนา พี่หนูนาก็ดีใจ พี่หนูนาแต่ความที่เรา เรายังเสียใจอยู่ที่น้องเสียเนี่ย เราก็เศร้าใจมากๆแหละ แล้วก็ที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้องหวานใจทักพี่หนูนา พี่หนูนา แกก็น้องก็ร้องไห้น่ะ เราเข้าใจความรู้สึกน้องเลย เรามีอ่าปัญหาเพราะเรื่องคนอื่น ใช่น้องบูม อีกจริงๆ คือน้องบอกพี่หนูนาคือแค่ แค่น้องเอ่ยมาแค่เนี้ย เรา เรารู้สึก เรามีความรู้สึกได้เลยว่า คือทุกอย่างมันโล่งออกจากใจพี่หมดเลย คือมันไม่มีอะไรค้างคาใจ แล้วก็เข้าใจความรู้สึก ก็ร้องไห้ ก็ร้องนั่ง นั่งน้ำตาซึมนะ ไอ้ที่ซึมนี่ไม่ใช่ว่าอะไร ไม่ใช่มา มาพูดเพื่อให้ทุกคนว่าตัวเองดีนะ แต่มันเป็นความรู้สึกพี่หนูนา ส่วนตัวพี่หนูนา แล้วแต่น้องๆที่พี่หนูนาเอ่ยมาจะคิดยังไง จะ จะ จะมองในแนวทางไหนก็ตาม ไม่เอาขึ้นมาเป็นดราม่า ไม่เอาขึ้นมาหาแสง ไม่ขึ้นอะไรเลย แต่มันเป็นความรู้สึกที่มัน ไม่รู้สิ คนเราชีวิตมันก็แค่นี้แหละค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะไป ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะ เราก็จะพยายามประคับประคองเท่าที่เราทำได้แหละร่างกายของพวกเราจริงไหม เราไม่รู้วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดก็พอ ยูทูบเบอร์ อ่า ต้อง อ่า กันไว้ครับ อืม ใช่จ้ะ มันก็ประมาณนั้น ใช่ อ่า อะไรนะ ทักทายกันเราไม่ได้ อ่า มีปัญหาใครทักกันได้ ใช่น้องล้านนา คือไปได้ทุกช่องแหละ ขนาดช่อง ช่อง เอาตรงๆนะ พี่หนูนากับน้องเดย์ก็ ความคิดเห็นมันเห็นต่าง พอมันเห็นต่าง มันก็มีปากมีเสียงกันอยู่แล้วนะ แต่ถามว่าในใจลึกๆเนี่ย พี่หนูนาเคยพูดตลอด ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะ ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองก็บอกว่า บางทีเนี่ย กว่าจะพูดกว่าจะห้ำหั่นกันได้เนี่ย เราใช้ เราเนี่ยคิดแล้วคิดอีก คือเพราะเขาจะใช้คำว่าเพราะเรารู้จักกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ยายอ้วนหวัดดีจ้า คือมันไม่มีอะไรอ่ะ มันทำให้คือ ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดยังไงวันนี้ ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆท่านนะ อาจจะบอกว่าทำไมต้องมาพูด ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ ไปอยากไปคืนดีกับคนนั้นคนนี้ ถ้าปล่อยได้ ปล่อยวางได้ ปล่อยวางเลยค่ะ เพราะอนิจจังมันอยู่ข้างหน้าเรา อนิจจัง เราปล่อยวางได้ เราชนะใจเรา เราไม่ได้ชนะใจคนอื่นนะ จริงไหมคะ ถ้าใช่กดหัวใจมาค่ะ อ่ะ